รุ่นไฮบริดของ Mitsubishi Triton ปี สองพันยี่สิบหก คือการก้าวกระโดดครั้งสำคัญของกระบะสายลุยที่ได้รับความนิยมมายาวนาน โดยยังคงเอกลักษณ์ความแข็งแกร่ง ทนทานและพร้อมลุยเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมด้วยเทคโนโลยีและสมรรถนะยุคใหม่ที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานจริงและความประหยัดพลังงานอย่างชัดเจน เมื่อมองครั้งแรกตัวรถสะดุดตาด้วยเส้นสายดีไซน์ที่ดุดันและเฉียบคมขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมภาษาการออกแบบ Dynamic Shield เวอร์ชันใหม่ที่ดูทันสมัยและลู่ลมมากขึ้นไฟหน้า แอล อี ดี แบบแยกส่วนจัดวางในตำแหน่งสูงส่วนไฟหลักอยู่ในกรอบไฟด้านล่าง ทำให้หน้ารถมีบุคลิกเด่นชัดพร้อมความแข็งแรงที่เป็นเอกลักษณ์ กระจังหน้ามาพร้อมลายสีเข้มตัดกับเส้นสีฟ้าบางส่วนเพื่อสื่อถึงความเป็นรุ่นไฮบริดแบบพอดี ไม่โดดจนเกินไป เส้นบนฝากระโปรงและซุ้มล้อที่นูนเด่นมีส่วนช่วยด้านอากาศพลศาสตร์และเน้นลุคทรงพลังของตัวรถ กระบะยังใช้โครงสร้างเฟรมที่แข็งแรงแบบ ladder frame แต่ปรับปรุงด้วยวัสดุผสมความแข็งแรงสูงเพื่อลดน้ำหนักและรองรับชุดแบตเตอรี่ของระบบไฮบริดโดยไม่เสียความสมดุลและสมรรถนะเดิมของ Triton มุมมองด้านข้างเผยให้เห็นตัวรถที่ดูมั่นคงและสมดุลยิ่งขึ้น ฐานล้อยาวขึ้นเล็กน้อยทำให้พื้นที่ในห้องโดยสารเพิ่มขึ้นและช่วยเสริมความนิ่งเมื่อขับทางไกล เส้นสายคมชัดไล่จากไฟหน้าไปยังท้ายกระบะอย่างลื่นไหล ซุ้มล้อดีไซน์ใหม่พร้อมล้ออัลลอย two-tone ช่วยให้ภาพรวมดูพรีเมียมและทันสมัย ในรุ่นไฮบริดยังติดตั้งโลโก้ไฮบริดแบบมินิมอลที่บริเวณประตูหน้าเพื่อสื่อถึงไฮเทคภายใน ด้านท้ายกระบะยังคงเอกลักษณ์ความใช้งานง่ายด้วยพื้นกระบะทรงลึกและกว้างขึ้น ผนังกระบะแข็งแรงพร้อมไลเนอร์ที่ทนทานกว่ารุ่นก่อน รองรับงานบรรทุกหนักและของเฉพาะทางได้สบาย ไฟท้ายเลดลวดลายทรงซีช่วยให้ท้ายรถดูทันสมัยและชัดเจน ส่วนประตูท้ายมาพร้อมระบบผ่อนแรงทำให้เปิดปิดได้อย่างนุ่มนวลแม้มีของในมือก็ตาม แม้จะมีระบบไฮบริดแต่ความสามารถบรรทุกและลากจูงยังอยู่ในระดับสูงที่ผู้ใช้ Triton คุ้นเคย หัวใจสำคัญของรุ่นนี้คือระบบขับเคลื่อนไฮบริดใหม่ที่ผสานเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบประสิทธิภาพสูงเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้าทรงพลัง ชุดแบตเตอรี่ถูกออกแบบให้มีความทนทานต่ออุณหภูมิสูงและสภาพแวดล้อมสมบุกสมบันทำให้เหมาะกับการใช้งานในประเทศเขตร้อน ระบบไฮบริดเน้นให้แรงบิดทันใจตั้งแต่รอบต่ำ ทำให้การออกตัวการเร่งแซงและการขับในเส้นทางขรุขระทำได้ง่ายขึ้นกว่ารุ่นเครื่องยนต์ปกติ ระบบเบรกแบบชาร์จพลังงานกลับช่วยประหยัดเชื้อเพลิงอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะเมื่อขับในเมืองที่มีการหยุดออกตัวบ่อย เครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติรุ่นใหม่ ที่ปรับจูนเพื่อตอบสนองทั้งแรงบิดต่ำและภาระงานหนักในการใช้งานแบบกระบะได้อย่างลงตัว สมรรถนะออฟโรดยังคงเป็นจุดแข็งของ Triton เสมาอามาและรุ่นไฮบริดปี สองพันยี่สิบหก ก็ยังคงเอกลักษณ์นี้ด้วยระบบขับเคลื่อน Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี เวอร์ชันล่าสุดที่มีโหมดการขับให้เลือกหลากหลาย เช่นโคลนทรายหิมะหรือหินขึ้นอยู่กับสภาพพื้นผิวมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้แรงบิดทันทีช่วยให้ควบคุมรถความเร็วต่ำได้แม่นยำขึ้น เหมาะอย่างยิ่งสำหรับไต่ทางชันหรือผ่านอุปสรรคออฟโรดแบบละเอียดอ่อนช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งโช้คอัพและจุดยึดต่างๆ เพื่อเพิ่มความนุ่มนวลและการเก็บแรงสั่นสะเทือนทำให้การขับใช้งานทั่วไปและการเดินทางไกลรู้สึกผ่อนคลายและมั่นใจขึ้นกว่าเดิม ภายในห้องโดยสารเป็นอีกส่วนที่ Mitsubishi ปรับปรุงครั้งใหญ่ความรู้สึกทนทานแบบกระบะยังคงอยู่เต็มเปี่ยม แต่ถูกยกระดับด้วยวัสดุคุณภาพดีขึ้น การจัดวางดีไซน์ทันสมัยกว่าเดิม และการเก็บเสียงที่ทำได้ดีขึ้น หน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบแสดงข้อมูลการขับ ระบบไฮบริดสถานะแบตเตอรี่และโหมดขับเคลื่อนอย่างชัดเจนหน้าจอกลางสัมผัสขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อไร้สายทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางและการอัปเดตออนไลน์ ส่วนการควบคุมต่างๆ บริเวณคอนโซลกลางถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายและจับถนัดมือ เบาะนั่งคู่หน้ายกระดับความสบายขึ้นด้วยโครงสร้างรองรับใหม่และฟังก์ชันปรับไฟฟ้าในบางรุ่น ขณะที่พื้นที่เบาะหลังเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดทำให้การโดยสารเต็มคันสบายขึ้นสำหรับครอบครัวหรือการเดินทางไกล ระบบความปลอดภัยและเทคโนโลยีช่วยขับถูกอัปเกรดเป็นแพ็คใหม่ล่าสุด เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อผู้ขับเหนื่อยล้า ระบบช่วยประคองรถในเลน และกล้องรอบคันที่ให้มุมมองชัดเจนทั้งในเมืองและออฟโรด โครงสร้างตัวรถและตำแหน่งติดตั้งแบตเตอรี่ได้รับการออกแบบให้มีความปลอดภัยสูงสุดตามมาตรฐานใหม่ บนถนน Triton Hybrid ให้ feeling การขับที่นิ่งนุ่ม และมั่นใจมากขึ้นการทำงานสลับระหว่างเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าราบรื่นจนแทบไม่รู้สึก ระบบบังคับเลี้ยวตอบสนองดีขึ้น การเข้าโค้งมั่นคงกว่าเดิมและอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงทำได้ดีเยี่ยมเมื่อเทียบกับกระบะขนาดกลางทั่วไป โดยเฉพาะในเส้นทางเมืองหรือการเดินทางระยะไกล Mitsubishi ยังออกแบบระบบไฮบริดให้รองรับการใช้งานหนักและสภาพอากาศที่ท้าทาย ทำให้ใช้งานได้อย่างเชื่อมั่นในทุกสภาพแวดล้อม โดยรวมแล้ว Mitsubishi Triton Hybrid สองพันยี่สิบหก คือกระบะยุคใหม่ที่ผสานความล้ำหน้าเข้ากับจิตวิญญาณความอึด ถึกลุยแบบดั้งเดิมได้อย่างลงตัวทั้งสมรรถนะความประหยัดความสบายและเทคโนโลยีล้ำสมัยมอบประสบการณ์การขับขี่ที่ตอบโจทย์ทั้งงานหนัก ชีวิตประจำวันและการท่องเที่ยวแบบครอบครัวในคันเดียวอย่างสมบูรณ์